นี่ครับผมเพชรน้ำเอก ส.เปรมบุตรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจริญวิทย์ครับ
ก็อยู่ที่ปทุมเรานี่แหละเนาะแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ก็มีครูของแล้วก็พี่ในค่าย
พวกพี่ๆเพื่อนในค่ายเช่นกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
ปีนี้18ครับ
สูงเท่าไหร่
183
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณ62 63
มวยสไตล์
ฝีมือเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยรุ่งนิรันดร์
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
แก้เกมบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ช้างมงคลครับ
เป็นไงบ้าง
ผมชนะ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
128ครับ
128นี้ต่อ129เนาะถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาพอดี
มาพอดีมาสบายร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชัยชนะกับใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ 4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ปทุมครับ
เด็กปทุมนี่เลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ฝาก FC ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ